มีขบวนรถเข้ามาที่สถานีสุราษฎร์ธานีนะครับ เป็นขบวนโบกี้บรรทุกข้างต่ำ หรือบรรทุกข้าง นะครับ Alsthom หมายเลข 4303 ทำขบวนครับ เป็นโบกี้บทขนะครับ ซึ่งก็น่าจะไป ที่สถานีชุมพรนะครับ เพราะว่าได้มีการนำก้อนหินเนี่ย ไปลาดตามรางรถไฟ ช่วงนี้ก็มีการเติมหินอย่างต่อเนื่องนะครับ ปิดได้ด้วยบชสดัดแปลงหมายเลข 205